ความทรงจำกลับมาให้ได้
มีคนหิว เฮ้ยหวัดดีลูก
ฮ่า ลุยแล้วนะ ฮ่า
กระจอก
ฮ่า เฮ้ย Come and get some. ฮ่า
First blood.
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
จิบจิบไอ้น้อง
Enemy has been defeated.
ฮ่า
Defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โหโอ้โห
ความทรงจำกลับมาให้ได้
Have been defeated.
เรา ชิวๆครับชิว
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Onslaught.
ไม่
ๆอุ้ย เอ็กซ์คิวกูด้วยมาคู่
บุกทะลวง อดีตเป็นเพียงความฝัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ลุยแล้วนะ ฮ่า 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 เสร็จฉันละ ลุยแล้วนะ
You have defeated an enemy.
Never die. เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย
Your team
นาคอสเกือบตาย
a tower.
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ ฮ่า ทั้งหมดนี้ ฮ่า
Bloodbath.
สวยงาม
อยู่ด้วยกันก่อน
เร็วกว่านี้
ลุย
แย่
Enemy has been defeated. You have been defeated.
ตายป้อมเฉย
An enemy. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been.
เอ้ย
เออมีคนเปิดอันตีเล่น
ย่า
ฝากดูแลป้อมด้วย
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ใส่แม่งเลยเปิดสีเล่นไอ้สัตว์ไอ้สัตว์สอนนะ
บุกทะลวง
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
พี่สิไปซาฮิ
เสร็จฉันละ
ป้อมเลนกลางของเราถู
ตายดีรออะไร
ลาอื่น
ตายเกินไปแล้ว เฮ้ย จะตายเพราะอันนี้เลยเฮ้ย เอา
พี่หลอกดูดิจิตัล
หอนหมูจริง
ดึงได้นะไม่รู้
ๆโอ้โห เมาจัด เมาจัด
ฉีกไหมเพื่อน
อีจะเข้าไม่เข้า
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์
พี่ก็รอน้องอยู่นะ
พี่ก็รอน้องอยู่ท่านั้นทุกวัน เฮ้ย มาดิ ใครจะซ่ากับเพจผมได้ มาดิ ก็มาดิ อุ้ย
แค่โดนเสี้ยวก็จบแล้ว
อือหือ
มันก็แรงหรือ ก็ยอมแพ้เถอะนะ
อื้อหือ ที่เราไปดันคลิปมาแล้วคลิปมันจะตีป้อมให้เราไหมเนี่ย
จะตายหมดได้เนี่ย
เฮ้ยมันมา มันมา มันมา เฮ้ย
นานี้ เฮ้ย
เฮ้ยเม็ด
มาอีก
มาดิมึงเข้ามาเรียกทุกกูได้น้อยใจกล้าเข้ามาไอ้งาโง่ เย้
มันจะตีได้
พวกหน้าโง่ได้เวลากำจัด
กูยิงป้อมแม่ง
เฮ้ยมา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  ไอ้พวกหน้าโง่ชัยชนะมันอยู่ที่ป้อม
มาทำไมแล้ว
ตู้
เฮียนั่นแห่กันไปห้าหกตัว
ไอ้พวกหน้าโง่ชัยชนะมันอยู่ที่ป้อม
ทำเหี้ยอะไรวะ เคฟิกเกอร์ปากว่ะ มึงบินเลยสามเวลสามบินใส่แม่งเลย
เวลสามบิน ถ้ากูบินได้กูบินไปไหนแล้ว
ป่ามาว่ะป่ามาว่ะ
เดี๋ยวเรากูเมียนตีก่อนเถอะพวกมึง
ป่านะอย่าโดดกู โดดมากูวันตีสวนอ่ะ
โอ้โหยอนกูโดน
โอ้โหไอ้เหี้ย โชคดี
อันนี้ไม่จำเป็นต้องบินติดสแต็กเยอะก็ได้กดตีไปเรื่อยๆก็จะบินได้เลย
มามากูมีตีเพื่อน
ล็อกมันล็อกมัน ล็อกมัน
ไม่ต้องล็อกก็แต่กูล็อกเลยได้ แค่ถึงพุ่งใส่
นี่ support จริงเหรอคิวไปสามตัวแล้ว
ถามจริงเถอะ
ที่มันคิว
แล้วกูไม่ออกล้างให้ด้วยอ่ะกูให้กูคนเดียว
เวลาเวลาบินใช่ไหม แค่ skill หนึ่งกับ skill สองคลิปหมด ทุกอย่างหมดเลย รอไว้รอไว้
อื้อหือ กูอย่างนานอ่ะเลย
เฮ้ย carry
แครี่ทำเหี้ยอะไรวะมึงเอา
carry ช่วยกู carry
มึงเอาสักตัวดิ
ยังจะซ่าอีก
มึงก็ยิงจังเลยสัตว์
มึงก็ยิงกูดีจังใช่ไหม
จังเลย มึงตายใช่ไหม
นาคอสเฮ้ย มึงง่าวจัดจัง
เพื่อนกูบินเลยเพื่อนกูรอให้
เอาอี
ไอ้เหี้ย
กูดูว่ามันจะวิ่งหนีมาทางนี้ กูบินเฉยเลย ยิงไม่โดนอีกเลย
ไอ้เหี้ยชิปปีไอ้สัตว์
นาคอสไปเอาฆ่ามันนาคอส
มันโดดใส่กู
นาคอสฆ่ามันนาคอส
เตรียม skill พุ่งหนีครับ มันก็ไม่ได้อยู่ดี ศูนย์ศูนย์ศูนย์ด้วยเฮ้ย เห็นไหมเอ้ย ได้ support มาแล้ว
เฮ้ยย้อน
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
เฮ้ย
ไม่ได้อยู่กับจอนเลย
อื้อหือ เฮ้ยมันลุมกูคนเดียวเหรอเฮ้ยช่วยกูด้วย ไอ้ไอ้นกเหี้ย
เหี้ย
ไอ้นกเหี้ย
เฮ้ยโดนมาทำไม
ไอ้มังกรเหี้ย อยู่มึงมาขัดกูไม่ได้นะเฮ้ย ขอกูตายอีกแล้วกูก็ตายตามมันไป
ไอ้เหี้ย เอามันเข้าทีหลังเพื่อนมันจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
เอาไม่ป่าล่ะเฮ้ย
กูถามจริง โอ้ย ไวโอได้เฉย
ไม่จบกูเหรอไม่จบกูเหรอ
ๆเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย
โอ้โหพัน
เออมันจะเอา สัตว์ เช็คดีแล้ว ยิงไปไหน
นี่กูลงทุนจ่าย skill เพื่อมึงเลยนะ โอ้โห กูว่าเราหลง
หนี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 
กูว่าเราหลง เฮ้ย
ฮือฮือ
เฮ้ย
โคตรเหี้ยเลย
ยังมึงยังไม่มาช่วยเพื่อนอีก
เออ
เออเลือดน้อยๆมึงฆ่าได้เวน
เออสัตว์ จะไม่น้อยมึงสู้มันไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
ตายไหมคิดดู
มึงเอานั้นที่มึงเห็นข้างหลังไหมอ่ะ
ตายไหม
โหยเอาตีใส่มันนะ เป็นกูเอามันแล้วไงซิกซี่ ไม่สนเหี้ยอะไรด้วย
โอ้ยนิดเดียวเองมีฟิกเกอร์มึงตายไปแล้ว
แตก
นี่นี่แม่ง
ยืนดึงภาพ ไปหนี
เฮ้ยหามาแล้ว
โอ้โหแม่งดึงกูพอดีเลย ห่วยเอ้ย
เอ้ย
แล้วเพื่อนไม่เข้าด้วยไง เข้าไม่มีสองคนเออเก็บรายละเอียด ดอนมึงอย่าหนีอย่างเดียวเลยวะมึงยืนสู้เหมือนตัวอื่นได้ไหม
อือตาย
เนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูดิเพื่อนสู้กันแทบตาย
แล้วก็ตาย
แล้วมึงก็เดินหนีมันเดินหนีเพื่อนกูก็ยืนสู้แล้ว
กูยืนสู้แล้วกูไม่รอดอยู่ดีใช่ไหม
เออไอ้เหี้ย จุดหมายเดียวกันคือเราจะเอามัน
โอ้โห
ไม่เกี่ยว มึงเอาแล้วมึงสวยเลย
กูมีตัดเลือดกูมีตัดเลือด
ไม่ใช่ไปใส่เพื่อนหนีก่อนมึงจะโดนปาดไอ้เหี้ย
กูแนวเหเหี้ยเลยเหรอ
นี่
นี่เราทำ
มันกลับมาอีกแล้ว
เราทำเหี้ยอะไรอยู่นี่
โดดทำเหี้ยมันไม่โดนดักเลย
ทีมเขาตามกันเต็มที่เลยวะดูดิ
กูยังเออว่าจะไม่พุ่งไปแล้วเหี้ยกูก็ตาย แล้วมึงดูมึงยืนบินไป โอ้โห แพ้ละ เพื่อนความหวังอยู่ที่มึงคนเดียว
ได้เดี๋ยวกูยื้อให้
บินแม่งบินแม่ง
ไอ้เหี้ยข้างล่างข้างล่างข้างกลางไอ้เหี้ย
ไอ้คุย
อย่าพึ่ง
ไอ้เหี้ยป้อมแตกหมดเลยเหรอกูท้อใจ
เออหมดทางเลยโอ้ my god
อย่าเพิ่งจบนะ เพื่อนเคลียร์คลิปกลางก่อน
กูเคลียร์สุดชีวิตแล้วกูเคลียร์สุดชีวิตแล้ว
ไอ้คุย
อือ